สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ มาดู รถอีแตนน้อยนี่นะครับ ก็พ่นเคลือบเงาเสร็จแล้ว ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สีเขียว ตัดด้วยสีกรมท่า สีเข้มนิดนึง เคลือบเงาเสร็จเมื่อตะกี้นะครับ เห็นเมฆครึมๆก็เลย รีบเสร็จ รีบเคลือบรีบเสร็จ นี่ครับเอาแบบง่ายๆครับ มีคาดนิดหน่อย ให้มันดูไปตัดกัน อืม อืม ข้างหลังก็จะประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมประกอบล้อ ประกอบไฟ วางเครื่องไล่เบรกคลัตช์ เป็นอันจบ ก็ ก็เงาอยู่นะครับอืมดูเพลินๆไปก็เงา มองไปมองมาก็จะเป็นเหมือนรถ กระดาษดับเบิลเอนะครับสีมัน คล้ายกันอยู่ เขียวน้ำเงิน ทั้งพ่นทั้งรีบครับ กลัวฝนจะมาก่อน พายุจะเข้า อืมเสร็จไปเมื่อ เมื่อกี้เนี่ย ก็เลยถ่ายรีวิวให้ เอฟ ซี ได้ดูกันครับ อืม ภายใน เก็บสีดำตัวนี้นิดหน่อย ครับอันนี้จะเป็น ห้าเกียร์ธรรมดาครับไม่มีระบบโฟวิน ไม่มีสโลว์ กระดูกเราใส่เยอะนะครับ กันสั่น กันกระพือ นะครับ กระดูก ตัวนี้ถ้าใส่น้อยไปมันก็กระพือนะครับสำหรับรถอีแตนนะ ตัวนี้นะ ใส่เยอะนี่แหละ ทำมา จะสองปีก็ จะได้ออกแล้ว เดี๋ยววางเครื่อง ใส่สายพาน ไล่เบรกคลัตช์ พร้อมไปใช้แล้วตาแกเร่งแล้วครับ เจ้าของรถ ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับรถนี้ ในงานของงานสีก็เสร็จแล้ว นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ